สวัสดีค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ต้องการทำผมนะคะ พบกันได้นะคะ วันที่ 6 เมษายนวันอังคารที่ 6 เมษายนนะคะ ตอนนี้ช่างจุ๋มอยู่ที่ บนภูทับเบิกเลยค่ะ จังหวัดเพชรบูรณ์ ยังกลับไปไม่ได้เลยนะคะ อุ้ยลืมดูดอกไม้ตรงนี้สวยมากเลยอะ่ะ เอามาฝากลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ดูดิ เขาเรียกดอกอะไรอะ่ะ ฮะ
ดอกกุหลาบ
ไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ย สวยมากเลย ตอนนี้นะคะอยู่บนภูเขาที่สูงมากเลย แล้วก็หมอกหนาแน่นมากทางขึ้นมาน่ากลัวมากเลย พบกันวันที่ 6 เมษายนนะคะ ช่วยด้วยช่วยด้วย <laughs> โอ้บรรยากาศดีอยากเก็บภาพไว้นานๆจังเลย โอเค
กินน้ำกินหน่อย
คิดถึงลูกค้าทุกคนค่ะ ดูข้างล่างนะคะ ข้างล่างหมอกขาวมาก อันนี้ต้องถ่ายเป็นคลิปยาวๆเลย เดี๋ยวจะมีทริปการเดินทางด้วยนะคะ ช่างจุ๋มอยู่นี่ช่างจุ๋มอยู่นี่ <laughs> โอ้มันสูงแล้วก็เสียวมาก เนี่ยชันมากเลยนะ ทางลงเนี่ยต้องแบบขับช้าๆมากเลยต้องเปิดไฟตัดหมอกด้วยอ่ะ โอเคค่ะพบกันใหม่ พบกันอีกครั้งที่ ร้านนะคะวันที่ 6 เมษายนโอ้อยากยืนท่ามกลางดอกไม้นี้ นี่ ตอนแรกไม่ได้สังเกต สวยมาก กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ตอนแรกไม่ได้สังเกตแต่ดอกใหญ่มาก
ดอกใหญ่มากดูสิเท่าหน้าประจุ๋มเลย
แต่จริงๆมันจะเป็นดอกเล็กๆนั่นดอกใหญ่
สวยสวย
จริงๆต้นอันนั้นมันจะเป็นดอกเล็กแต่อันนี้ดอกใหญ่
นี่นี่ดอกนี้ดอกนี้ ว้าว
เป็นดอกเล็ก
ว้าวว้าวว้าว ตรงนี้ด้วย โอ้ สวยมาก ดอกไม้เนาะไม่รู้ชื่ออะไรอ่ะสวย ดูสิมีแต่หมอกหมดเลย แล้วพบกันค่ะ